แจกครับแจก
แจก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 อ่ะ
เออ แอบเสียดายว่ะ แต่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 
กูเริ่มได้ยังไงอ่ะวันนี้จะมาบอกกิจกรรมร่วมสนุกกัน
อ่า ใช่กับการ subscribe และแชร์โพสต์ของเรา
และนี่ก็เป็นกิจกรรมแรกที่เราจะทำกับลูกเพจกับ Subscriber นะครับ
ใช่แล้วก็อยากให้เป็นแบบ community นะเราก็อยากสื่อสาร
อ่ากับลูกเพจเรา
ใช่ประมาณนั้น
ซึ่งจริงๆแล้วคน sub ก็ประมาณร้อยกว่า
น้อยกว่า K เลยเหรอ
ร้อยกว่าคน อ่ะแล้วกติกาเป็นไงบ้าง
กติกาแรกของเราแน่นอนว่าต้องเป็น subscriber ช่องเรา
อ่า
ช่องบ้านเฮีย Official
อ่า
แล้วก็อันต่อไปคือต้องแชร์โพสต์นะครับเดี๋ยวเราจะลงโพสต์เกี่ยวกับกิจกรรมเนี้ยในเพจบ้านเฮียแล้วก็อันสุดท้ายคือก็มาคอมเมนต์ในโพสต์ของเราว่าเลือกทีมไหนจะมีอยู่สี่ทีมมี
มีทั้งหมด
A B C กับ D
อ่า
อืม
แล้วแต่ละทีมมีความหมายไงบ้าง
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาแบ่งทีมเล่นเกมกันในไลฟ์ เออแต่ว่าเล่นเกมอะไรกติกาอย่างอื่นเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันในไลฟ์เลย
อ๋อ โอเค
ของรางวัลแรกครับกูบอกมาในคลิปแล้วนี่ลูฟี่แม็กซิมาติก
อืม อ่า
จากแบรนด์เพสโต้
อ่าตัวแรกแจกเป็นงานกล่องแบรนด์เพสโซ่เลยสวยงาม
อืม ตัวแรกก็พระเอกมา
อืม
อันที่สองครับนี่ Blind Box น้องๆ Fairy Garden ก็คือบอกเลยว่าเพจเราแม่งชอบของเล่นหลายแนวมาก
ใช่ทุกแนวไปทุกแนว
เออกูก็เสียตังค์ทุกแนวอ่ะ
<laughs>
ยังไม่ได้แกะนะไปลุ้น secret กันเองได้เลย
อืม สาม
อยู่ฝั่งมึงที่สามเป็นปิกาจูนอนบนเบาะนิ่มๆนี่พร้อมใส่หมวกเทรนเนอร์นะครับแบบนี้ อ่ะตัวที่สี่อันนี้กูบอกเลยว่าเรามีสปอนเซอร์นะเว้ย
เย
เอ้ อนี่ขอบคุณแรปทอยนะครับขอบคุณพี่เบนด้วย
ขอบคุณครับผม
เป็นเยเลนาเบโลวา Funko Pop นะครับผมตัวนี้รีบเก็บก่อนที่หนังของ Black Widow จะเข้า
เออซีรีส์มันกำลังมานะ
ใช่เดี๋ยวเข้าปุ๊บราคาขึ้นแน่นอน
โอ้โห
แล้วก็ตัวต่อไป อันนี้ Funko Pop เหมือนกัน
อ่า
เป็นโลกิสีทองอันนี้คนก็หา
อืม
เวลามีคนมาลงขายก็แบบหมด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 
เออสีมันเท่นะเพราะมันสีทอง
อืม เออใช่จริงๆถ้ายิ่งมีสีทองทั้งเซตนะโอ้โหโคตรเท่เลย
จริงอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
อืม
นี่นับเป็นตัวก็ไม่ได้นะไม่ถูก
อ่านี่นะเป็นเซตเดี๋ยวเคลียร์ที่ก่อนเลย
อ่านับเป็น โอ้โห อันนี้ของใหญ่ของใหญ่
เออเป็นเซตสะสมยี่สิบปีแอนิเมชันวันพีซ
อืม
อ่าก็คือจะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยใครได้ก็เอาไปทั้งหมดเนี่ย
ดูพรีเมียมมากเลยนะกล่องใหญ่ด้วยนะ
เออ ข้างในเป็นอะไรครับเป็นนี่เลยกระป๋อง ลายวันพีซนะครับน่าสะสมมากจริงๆอันนี้กูอยากเก็บไว้เองมากเลยนะ
เออ
เออแต่ว่าก็เออ
แจกลูกเพจดีกว่านะ
เออแจกลูกเพจแจก subscriber ดีกว่า
คือของดีเราก็อยากแบ่งปัน
ใช่อ่าดูกล่องกันอีกรอบข้างหน้าก็จะเป็นนี่เลยฟอยล์ทองนะเป็นลูกทีมของลูฟี่พร้อมแบบโลโก้ Straw Hat Crew
อืม
ข้างล่างก็จะเป็นโลโก้ของแบบแต่ละตัวเลยทำมาแบบ detail ดีมากแอบเสียดายว่ะแต่ว่าโอเคแจกครับแจก
<laughs> แจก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 อ่ะ
เออ
แล้วถ้าคนลงชื่อแล้วไม่ว่างมาดูไลฟ์เราอ่ะ
ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวหลังจากไลฟ์อะเราจะลงโพสต์ไว้ว่าใครได้รางวัล
อืม
ก็คือติดต่อเรากลับมาภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าโอเค
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเลยเวลาก็ถือว่าสละสิทธิ์นะ
อืม
แล้วเดี๋ยวของรางวัลอาจจะแบบแจกคนอื่นหรือว่าอาจจะเก็บไว้ในการไลฟ์คราวหน้าแต่เฉพาะคนที่อยู่ในไลฟ์ครับจะมีตัวนี้ น่ะเป็นอีกรางวัลหนึ่ง
เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้อ่ะเอ้ย
เอ
เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์ตัวนี้เฉพาะในไลฟ์เท่านั้น
บอกใบ้หน่อยไหมว่าตัวอะไร
เฮ้ยไม่ต้องบอกหรอกไปรอดูในไลฟ์เลย
โอเค
เออเก็บไปก่อน ย้ำกติกาอีกรอบข้อหนึ่งนะครับคือ subscribe ช่องบ้านเฮีย Official YouTube
เออ ข้อสอง
ข้อสองแชร์โพสต์ในเพจบ้านเฮีย
อืม
แล้วก็ข้อสามคอมเมนต์ไปเลือกทีมกันว่าจะอยู่
ท้าย
A B C หรือ D
ซึ่งกติกาก็ง่ายๆใครๆก็ทำได้นะ
ใช่ครับผมก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีเวลามาจอยกันในไลฟ์แบบก็มานะ
อืม
อืม
มาดูพวกเราไร้สาระ
เออมาดูความไร้สาระความตลกโปกฮากันไป
อ่าโอเคแต่ว่าเราไม่ได้มาสองคนนะ
อ่าก็คือเราก็มากันทั้งทีมบ้านเฮียนั่นแหละ
อ่า
ก็ไปเจอกันครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ